หน้าป้าเลยนะ
เอกสายไหมไง
สวัสดีนะคะ
มันเอาความไม่ลงจริงไงมันเอา พยายามเท็จมัน เออ เดี๋ยวนะฟังนะโทรไปหาทุกคนเลย แก๊งทนายเนี่ย10 กว่าคนเนี่ยมันโทรไปหาทุกคนเลย
แข็งปึ๊กอยู่
ต้องขึ้นไปเอาตะกร้าข้างบนนู่นล่ะค่ะ ตะกร้านี่ก็เต็มแล้ว จักใครวะ ใครว่ามันใส่เสื้อแดงๆเนี่ย หมวกก็แดง เสื้อก็แดง นี่ค่ะ โอ้ นะ ขายังกับบ้านนะ นี่ค่ะ โอ้ ตรงนู้นอีกเพื่อนๆจ๋า ดูนะ เสียงมุมมิมมุมมิมแถวนู้นนะคะ อันนี้ก็เยอะค่ะเพื่อนๆ ดูสิคะเนี่ย ขาสวยมากเลย ขาอ้วนอ้วน นี่อีกค่ะ ยุมหัวโลด ขึ้นไปเอากับขึ้นไปเอาอะไรนะ ขึ้นเอาตะกร้าข้างบนค่ะ นู่นค่ะตรงนู้นจุดนู้นอีก ตรงนี้ที่เราเคยมากินกาแฟ เคยมากินถั่วเขียวกันจำได้ไหมเอ่ยป่านี้ โอ้ยตะกร้าอยู่ไกลซะไม่มีอ่ะ โอ้ข้างบนนู่นนะคือเขียวข้างบนนู่นนะ เห็นไหมตะกร้าป้า ตะกายขึ้นไป เก็บตัวนี้กัน ขามยาวดีจังเลย เก็บเพลินเพลินอย่างเงี้ย ไปค่ะตรงนี้ โอ้โห ดูขาสิคะ งามงาม เดินอีกหน่อยนึงก็ถึงแล้วค่ะ ป่าเราสวยไหมคะ เริ่มหิวข้าวแล้วไง ขามันเนาะ ขาคุณภาพมากๆเลย จ๋า อะไรนะ อ๋อไม่ต้องไม่ต้อง เดี๋ยวเอาเห็ดใส่ตะกร้านี้ก่อน ฝนตกแล้วไงตอนนี้ฝนตกแล้วตีเอ้ย ขาเขายาวๆวันนี้ผัดเห็ดกินเรา หิวข้าวนะกลับไปกิน หุงข้าว แล้วก็ วันนี้จะแกงหมูหน่อไม้ที่นี่เขาเรียกแกงแดงอะค่ะ ลูกชายอยากกิน ไปเลยค่ะ เสร็จแล้วของป้า โทรหายอนได้ยัง โอ้โห ขาเนาะ เพื่อนๆ โอ้โห ดอกใหญ่เวอร์ดีจังเลย สวัสดีค่ะ มาถึงก็เจอเห็ดกันนะข้างทางนี่แหละค่ะ เก็บกันโลดเลย ดอกเล็กไม่ต้องเอาเขา วันนี้ขาป้าเดี้ยงนะคะ ตีโทรมาแต่เช้า เอามาสิ เพราะว่า วันนี้จะไม่ได้ตัดขาแต่จะต้องไปตัดที่บ้านแล้วล่ะ แต่ก็เห็ดมันก็ ฝนมันตกอะเนาะมันก็สกปรกหน่อย แต่เราก็พยายามเอาหญ้าออก แต่ทำไงได้อะเนาะมัน มือเดียวอะมันจะตัด ก็ใช้สลัดเอาเลยเด้อล่ะ ปีนี้เห็ดมันจะกระจาย มันจะขึ้นกระจายไป มันไม่แบบขึ้นเป็นกูบเป็นก้อนเหมือนทุกปีนะคะ นี่นะคะป่านี้ เป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูข้างในนี้ดู ตีขึ้นข้างบนนู้นเหรอ เดี๋ยวป้าเข้าไปทางนี้นะ โอ้ โหตรงนี้ค่ะเห็ดเต็มเลย นี่เจอแล้วเจอแล้ว เจอเห็ดหรือยังคะเพื่อนๆนี่ค่ะ โอ้โหเยอะค่ะ เยอะอยู่ค่ะดู แต่เราต้องรื้อไม้ออกก่อนไหมอ่ะ โอ้โหเป็นแผงเลย รื้อไม้ออกสักหน่อย อึ๊บ โอ้โหเห็ดสวยอะ ตัดเลยดีกว่าไหมอะ ดูค่ะเพื่อนๆดูสิคะเพื่อนๆเหลืองสวยงามเลย เดี๋ยวเราดูกันเก็บกันเลย โอ้สวยค่ะยังแข็งปึกอยู่เลย ยังได้อยู่ค่ะ โอ้ นี่นะคะเพื่อนๆ สีแหมเห็นเหลืองมาแต่ไกลเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า แล้วเมื่อคืนนี้ป้า ก็คือทำบุญอ่ะป้าคือไม่ได้คิดอะไรที่จะได้อะไรตอบแทนมาเลยนะคะ ก็เขามีขายลอตเตอรี่ช่วยเหลือคน ช่วยเหลือคนอะไรนะ คนเป็นมะเร็งอะค่ะ ป้าก็ซื้อไอ้ ลอตโต้5 ใบค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้ว ป้าก็ไม่ได้คิดว่าอยากได้อะไรเลยนะก็คือ เห็นถุงมือนี่มันสวยๆดีอย่างเงี้ยก็แค่ว่าคิดว่าสวยดีแต่ป้าก็ไม่ได้คิดว่าป้าจะได้หรืออะไรสักสิ้นอ่ะ คือไม่ได้คิดหวังอะไรเลยไง ก็คือเหมือนทำบุญไป เสร็จแล้ว พอเขาจับฉลากกัน ก็มีเพื่อนเข้าไปตะโกนวรวรรณวรวรรณ ป้าชื่อจริงชื่อวรวรรณนะคะ วรวรรณวรวรรณ แล้วก็ออกไป เธอโชคดีเธอได้ถุงมืออีคู่ที่ว่าป้ามองอยู่อะสวยงามมากเลยมันเป็นผ้าขนสัตว์ไง สำหรับใส่หน้า winter บอกฮะฉันโชคดีขนาดนี้เลยเหรออย่างเงี้ย ใช่เธอโชคดี แล้วก็ คิดย้อนไปถึงกับ เขาบอกว่าทำบุญไม่ต้องหวังผลตอบแทน ป้าก็ไม่ได้หวังผลตอบแทนจริงๆเลยจากใจเลยนะคะว่าไม่ได้คิดว่าอยากได้อะไร มันก็ได้ค่ะ ก็ดีใจที่ได้แต่เราก็มองอยู่ว่า ถุงมืออันนี้มันสวยดีนะอะไรเงี้ย อันนี้คือบอสเขาถักแล้วเขาก็เอามาร่วมจับฉลากไงคะ แล้วก็มีแบบ พวกกลุ่มคนแก่คนเป็นมะเร็งเงี้ยเขาก็มากันโอ้โหเมื่อคืนนี้นะคะ80 กว่าท่านนะมั้งมากันอะ เมื่อคืนนี้รู้สึกว่าจะเป็นมีแต่ผู้หญิงอะ เขาเรียกอะไร lady night ผู้หญิงทั้งหมดเลยอะไรเงี้ย ป้าก็ทำอาหารไทยไง เขาก็มาชมกันใหญ่เลย บอกว่าอาหารเธออร่อยมาก บอสหน้าบานเลยคราวนี้ บอสบอกว่าเราอาจจะมีสักเดือนละครั้งอะไรเงี้ย อาหารไทย สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาทำความสะอาดเห็ดกันนะคะเพื่อนๆอู้ดิดอก เก็บมา2 วันแล้วเพิ่งจะทำความสะอาดนะคะยังสดเหมือนเดิมเลยค่ะเพราะว่าข้างนอกเขาอากาศเย็นมากก็เลยเขาก็ยังสดเหมือนเดิมค่ะ ก็ เราก็มาเมาส์มอยกันแล้วก็ มาเมาส์มอยกัน แล้วก็ทำความสะอาดเห็ดไป ตอนนี้ก็ตากได้หลายถุงแล้วค่ะเพื่อนๆป้าก็ยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับเห็ดที่ตากเลยเนี่ย แรกว่าจะฝากน้องตีไปไทยแล้วทีนี้มันจะมีปัญหาตรงที่ นี่ก็ยังสวยอยู่เลยเห็นไหมเพื่อนๆจ้า แล้วก็เก็บตากไป เผื่อ ใครขับรถผ่านมาทางบ้านป้านี่ก็อยากกินเห็ดก็แวะมาเอาบ้างก็ได้นะคะ ป้าก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรแหละแต่ว่าจะฝากไปสักถุงหนึ่งเพราะว่าเห็นเพื่อนที่ไทยอยากกินมากก็เลย เห็นเขาบอกว่าเมื่อปีที่แล้ว ตอนป้าไปคราวที่แล้วน่ะป้า ถือไป ฝากเขาแล้วเขาบอกว่าลูกสาวเขาชอบมากเลยเขาบอกผัดน้ำมันหอยอร่อยค่ะ ป้าก็เลย ตีไปก็จะฝากไปสักหน่อยนึงแต่ว่าเขาเอาไปมากไม่ได้ไงเพราะว่า เดี๋ยวเกิดไปโดนเขาเรียกค้นกระเป๋าขึ้นมาแล้วลำบาก ไม่อยากให้ น้องเขาต้องมาลำบากเพราะเราก็เลยฝากไปนิดหน่อยพอ แต่ตอนนี้สิไอ้ที่ตากไว้เนี่ย จะทำยังไงกับเห็ดดีเนาะ ป้าก็ไม่รู้ก็ตากไว้เผื่อ ใครแวะมาเยี่ยมมาอะไรก็เอาเห็ดไปกินบ้างอะไรเงี้ยไม่มีอะไรฝากเขาอะเนาะ มี FC เขาก็ถามมาค่ะว่าบ้านป้าอยู่ใกล้น้องตี หรือเปล่า ก็อยู่ใกล้กันค่ะก็เดินลงไปประมาณ10 นาทีเดินไปบ้านน้องตีนะคะ เมื่อก่อนนี้ตอนที่ หิมะลงเยอะๆนะเมื่อ2 ปีที่แล้วเนี่ยก็ไปหากัน บ่อยมากเลย เดินลงเขาไปหากันค่ะ เพราะเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงไปหาน้องมันน้องมันยุ่งอ่ะ เขาทำงานบ้างอะไรบ้างเขาก็ไม่ค่อยมีเวลามาทำอาหารกินกาแฟด้วยกัน ส่วนมากถ้าวันไหนจะกินอาหารทำอาหารไทยกินกันก็จะมาอีกบ้านหนึ่ง มาบ้าน คนบ้านเดียวกันอ่ะ เพื่อนที่ป้าไปรดน้ำดอกไม้ให้เขานั่นแหละบ้านนี้ก็จะไปทำอาหารกินที่บ้านนี้เป็นส่วนกลางเลยเป็นบ้านส่วนกลาง ใครมีอาหารอะไรเราก็ถือไปทำกินด้วยกัน สนุกดีค่ะ ก็มวนนั้นป้าไปเก็บก็ได้มา2ตะกร้านี้เลยค่ะเนี่ย เดี๋ยววันนี้ก็จะทำแล้วก็ตากไว้อีก เพราะว่า ก็ใกล้ใกล้แล้วแต่ว่าป้าว่าหลังบ้านป้าเนี่ย เห็ดหนังไก่มันจะต้องขึ้นเยอะแล้วล่ะ เพราะว่าป้าไม่ได้ขึ้นไปดูเลยตั้งแต่ยุติการเก็บออเดอร์ แล้วก็หัวเข่าป้าไม่ค่อยดีด้วยก็เลยไม่ได้ขึ้นไปป้าคิดว่าหนังไก่มันออกเยอะมากเลยนะตอนเนี้ย เพราะฝนมันตกทุกวันน่ะ ถ้าขึ้นไปนะต้องได้หนังไก่เยอะ แต่หนังไก่ป้าชอบกินอยู่ เห็ดดำเนี่ยทำอะไรก็อร่อยค่ะ แต่ป้าไม่เคยทำแต่เห็นเพื่อนเขาทำมาจากทาง โทนแฮมมันก็ทำแบบซุปแบบฝรั่งอะ ก็อร่อยดีนะคะ แต่ป้าก็ชอบแบบแกงเห็ดแบบบ้านเรามากกว่า เขาทำซุปแบบฝรั่งอะ แต่มันไม่ใช่สไตล์เราไง สไตล์เรามันก็ต้องเป็นแบบ แกงแบบอีสานอีสานอย่างนั้นนะโอ้อร่อยป้าชอบ แล้วก็เอามาตำใส่น้ำพริกอ่ะ เราก็เรียกซุปเห็ดแบบบ้านเราเหรอไง คั่วหอมคั่วกระเทียม คั่วพริกชี้ฟ้าแล้วก็มาตำใส่กัน ปลาร้าใส่มะนาวบีบอร่อยค่ะ ต้นหอมผักชีโรยๆหน่อยโอ้ เหมือนซุปมะเขือทำเหมือนซุปมะเขือเลยอ่ะ งั้นอ่ะป้าก็ชอบ ป้าว่ามัน กินแบบรสชาติบ้านเราจริงๆอ่ะ แต่ถ้าจะมากินแบบมาทำแบบรสชาติฝรั่งอ่ะมันต้อง ทำอีกแบบหนึ่ง เราก็ไม่ได้ชอบ อยู่แล้วล่ะพวกนั้นอ่ะ ชอบสไตล์บ้านเรามากกว่า เอามาแกงใส่แกงเห็ดแล้วก็ใส่ ผักชีลาวอย่างนั้นนะโอ้อร่อย ต้มน้ำกระดูกหมูซะหน่อยกระดูกไก่กระดูกหมูก็ว่าไป แล้วมันก็จะอร่อย ใส่เห็ดมีเห็ดกี่อย่างก็ใส่รวมๆกันป้าว่ามันอร่อยดีนะ เนี่ยป้าก็บอก ก็มี FC หลายท่านถามมาว่าอยู่ใกล้น้องตีหรือเปล่า นี่แหละค่ะ10 นาทีเดินหากันนะคะ ยังไงป้าก็ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ6 นาทีแล้วเดี๋ยว เพื่อนๆจะเบื่อ ทำขาเห็ดกันเดี๋ยวมันจะนานเกินไปค่ะ ไงป้าขอขอบพระคุณนะคะสำหรับทุกกำลังใจเลยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย